สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะมาพบกับนุ้ยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้มาคนเดียวแล้วกันขออนุญาตเนาะฉายเดี่ยวเลย เพราะว่าอยากนำเสนอสำหรับคันนี้ค่ะ รถนะคะ NissanNavara NP 300ตัวนี้เป็นตัว Navara เนาะ 2.5 นะคะ ปี 2020 ที่สำคัญคันนี้ไมล์ 16,000 ไมล์ 16,000 อ่ะตีสมัยหมื่นโลแล้วกัน คันนี้นะคะ NissanNavara NP 300 ปี 2020 ไมล์ 16,000 เท่านั้นลูกค้าขาปี 2020 นะ คือปีเดียวกับในโชว์รูมโฉมเดียวกับในโชว์รูมคือในโชว์รูมไม่มีแล้วอะที่จะแบบโฉมใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ คืออันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลย เป็นโฉมปีปัจจุบันนะคะสำหรับ NP 300 ตัวนี้เนาะเพราะว่านาวาร่าถ้าเรียกทั่วไปมันก็จะเหมือนโฉมเก่าด้วยรุ่นเก่าด้วย ถ้าเป็น NP 300 แล้วกัน คือตัวนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราขออนุญาตเปิดราคาพิเศษในไลฟ์สดเลยแล้วกันนะคะ 389,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะเครดิตดีลูกค้าสามารถกู้ได้เต็ม เครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มผ่อนอยู่แค่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น กระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นเหมือนสีเทานะคะตัดสี silver เนาะแล้วตัวรถนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวโอโม่นะเป็นสีขาวโอโม่นะคะไม่ใช่ขาวมุกนะเป็นสีขาวขาวไว้เลยอะนะขาวโอโม่เลยนะคะตัวนี้นะคะปี 2020 ลูกค้าดูไฟนะ ไฟของเขายังใหม่และสวยไม่มีแตก ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟเดิมของโรงงานเลยเป็นไฟเดิมของโรงงานนะคะแล้วถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนาะต้องการที่จะแบบว่าติดตั้งเพิ่มเติมเพราะว่าต่างจังหวัดอาจจะวิ่งแบบต้องใช้ไฟตัดหมอกนิดนึงนะคะตรงนี้เขาทำเบ้ามาให้แล้วลูกค้าสามารถติดตั้งได้นะคะหรือว่าใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้เนาะสำหรับคันนี้นะคะราคา 389,000 บาทเท่านั้นผ่อนแค่ประมาณ 8,000 ลูกค้าค่ะผ่อนประมาณนะคะ 8,000 เนาะถ้าใครเครดิตดีหรือถ้าได้ดอกเบี้ย 1.99 ไปลูกค้าจะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 ปลายๆ นะไม่ถึง 8,000 กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ นุ้ยบอกก่อนเลยนะว่ายางใหม่เพราะว่าเป็นรถใหม่อยู่แล้วลูกค้าอันนี้เป็นล้อกระทะตามปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ เนาะอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ นะเป็นเกียร์ 6 สปีดเครื่องยนต์ VGS Turbo นะคะตัวนี้ 2.5 VGS Turbo มีเทอร์โบแล้วนะบอกเลยใช้คันนี้ไปนะคะหายห่วงการขับเคลื่อนหรือว่าการจะไปขึ้นเขาต่างจังหวัดหรือจะ ลงใต้ลูกค้าขาสะดวกสบายมากๆไม่ต้องห่วงด้วยการขับเคลื่อนของเขาที่ใช้เกียร์ 6 สปีดแล้วเนาะมาต่อค่ะสำหรับกระจกมองข้างของเขาเหมือนเดิมๆค่ะจะเป็นสีดำมือจับก็จะเป็นสีดำนะคะขอบยางต่างๆอ่ะแน่นอนปี 2020 ลูกค้าไม่ต้องห่วง ขอบยางเขากล้าการันตีได้เลยว่าเดิมๆเพราะว่าเป็นรถแค่วิ่งหมื่นเดียวนะคะและนี่ค่ะตัวสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะตัวนี้เป็น 2.5 VGS Turbo ที่นุ้ยบอกไปนะ ตัวนี้นะ NP 300ส่วนมากนะคือ NP 300เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะคะเขาก็จะใส่เหมือนกันชนท้ายหรือว่าบันไดขึ้นเนาะแต่สำหรับ NP 300ของเขานะคะ ที่เหยียบขึ้นรถกระบะด้านหลังนะคะขึ้นกระบะด้านหลังก็คือเขาจะทำตัวนี้มาแล้ว นะคะตัวเหยียบเพื่อจะขึ้นท้ายกระบะ เดิมๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะสีขาวโอโม่นี่นะตัวโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนาวาร่า ตัวนี้นะคะเป็นตัว SL เนาะอ่ะให้ดูนี่นะ ล่องของเขาล่องของ ลายนูนนะคะลายนูนของตัวที่เขา สกรีนออกมาเป็นนิสสัน คือถ้ามีชนหรือเก็บงานหรือทำสีหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้ามันจะไม่เนียนเท่านี้ นะคะตัวนี้บอกเลยนะว่าเดิมๆจริงๆนะ ใครสนใจรีบเลยนะคะเพราะว่า NissanNavara NP 300เหลือคันเดียว เพราะว่าเคยมีสีบรอนซ์เงินนะไปแล้วนะคะไปแล้วนะขายออกไปแล้วนะคะจะเหลือตัวนี้นะจ๊ะสีขาวนะปี 2020 ราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าดู liner นะ ลูกค้าดู liner นะคะ liner ตัวนี้นะเป็น liner แท้จากศูนย์ เป็น liner แท้จากโรงงานดูร่องนะคะ ร่องน้ำนะ คือต้องบอกว่ายังมี ร่องอะให้น้ำไหลผ่านได้คือคันนี้ แทบจะไม่ได้ค่อยได้บรรทุกเลยเพราะว่ารถอย่างที่บอกค่ะเป็นรถใหม่มากปี 2020 แล้วรถใหม่แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้น ย้ำนะไม่หมื่นกว่าโลเท่านั้นไม่แท้นะคะไม่แท้ออกศูนย์ออกห้างเลยนะคะลูกค้า ไม่ได้วิ่งเลยเดี๋ยวมาดูไฟท้ายกันนิดนึง ในส่วนของไฟท้ายนะคะนิสสัน NP 300ลูกค้าขาสังเกตนิสสันตัวเก่ากับตัวใหม่ของเรานะ แตกต่างกันนะคะไฟของเขาจะมี3ขั้นนะลูกค้าลองดูดีๆนะคะเพราะว่าไฟตัวเก่าเนี่ยเขาจะมีแค่2ชั้นถ้านุ้ยจำไม่ผิดนะอันนี้จะทำมาเป็นแบบ3ชั้นเลยนะคะลูกค้านะ ลองดูนะคะตัวนี้นะ ไฟใหม่คือหน้าตาใหม่ แล้วก็เป็น body ใหม่ที่เป็น body เดียวกับในศูนย์ในโชว์รูมนะคะแต่คุณทดราคาไปหลักประมาณเกือบ 200,000 บาทไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงออกจากป้ายแดงมาประมาณ1เดือนก็กลายเป็นรถมือสองแล้วนะแต่ถ้าคุณซื้อรถมือสองตัวนี้ไปเลย คือเราจะเรียกว่าสภาพป้ายแดงเลยอะค่ะ นะคะใครสนใจรีบติดต่อนะปะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึงนะคะ ตัวท็อปสุดอะฟังก์ชันเราต้องมาดูข้างในเนาะเพราะว่าด้านนอกก็เหมือนรถกระบะทั่วไปนะคะด้านนอกก็จะเหมือนรถกระบะทั่วไป แต่ว่าด้านในเขาไม่ธรรมดาค่ะ นะคะ สำหรับตัวนิสสันนี้น่าใช้มากนะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยค่ะสำหรับประตูด้านข้างนะตัวนี้นะคะจะเป็น กระจกนะคะไฟฟ้า นะด้านข้างเนาะเห็นไหม คอนโซลด้านหน้านะคะลูกค้าสีดำสนิท วิทยุหรือฟังก์ชันแอร์ต่างๆนะคะเขาจะตัดตรงนี้เขาจะตัดดำตัดสีเทานะคะสีเทาเมทัลลิกเนาะ เงาเงานะคะสวยคือเขาออกแบบมาด้านหน้าเนี่ยสวยมาก นะไฟฉุกเฉินใช้งานได้นะคะวิทยุนะคะใช้งานได้ตามปกติเนาะอ่ะ นี่แอร์นะคะฟังก์ชันต่างๆนะตัวนี้เป็นตัวท็อปก็คือไฟฟ้า นะไฟฟ้าก็คือเป็นกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกระจกหูช้างแล้วนะกระจกด้านข้างเนี่ยมันก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยซึ่งลูกค้าไม่ต้องแบบเปิดกระจกเพื่อไปปรับนะคะ และตัวนี้ที่สำคัญไมล์ 16,000 กว่าร้อยโล 16,000 กว่าโลแล้วกันนะคะ 16,000 เนาะ เล่น USB หรือว่าเล่น AUX ได้นะใครจะรู้ล่ะว่ารถหัวเดี่ยวนะคะสามารถเล่น USB ก็ได้เล่น AUX ก็ได้ แก้วน้ำนะคะคุณแยกกันไปเลยค่ะสองฝั่งนะ สำหรับเบาะที่นั่งนะคะจะเป็นสีเทา ลูกค้าขาเป็นสีเทานะตัวนี้เขาทำมาใหญ่เพิ่มขึ้นกว่ารถพวกโตโยต้าหรืออะไรปกติเนาะเพราะว่าใหญ่เพิ่มขึ้นเพราะว่าอาจจะให้เด็กติดรถหรือว่า ใครที่ไปกับ สามีภรรยาหรือที่มีลูกเล็กหรือจะต้องเป็นภรรยาที่แบบว่ามีลูกแล้วก็ติดรถเป็นเด็กติดรถอย่างเงี้ยเนาะก็เอาลูกนั่งกลางได้นะคะลูกค้ามันไม่เกะกะนะถ้าเป็นตัวเล็กๆนะคะ เนาะเกียร์นะคะตัวนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์6 สปีด ลูกค้าลองมาขับนะคะนาวาร่าตัวเก่าเกียร์5 speed กับตัวนี้เป็นเกียร์6 speed แล้วลูกค้าจะรู้ว่าเกียร์6 speed นะคะการใช้งานเขาสนุก แล้วก็สามารถ change เกียร์สามารถทดได้เยอะนะคะเพราะว่าการใช้เกียร์5 speed บางทีเนี่ยมันก็เหมือนแบบพอเกียร์5แล้วมันจะตื้อแล้วถูกไหมคะพอเรามีอีกหนึ่งเกียร์เข้ามาเนี่ยปุ๊บเวลาเราใช้วิ่งงานต่างจังหวัดปุ๊บนะคะ มันจะ smooth มากขึ้นนะการใช้งานของเกียร์ smooth ขึ้นเยอะเลยนะคะลูกค้านะอ่ะระบบแอร์ทุกอย่างเย็นฉ่ำใช้งานได้ปกตินะคะเย็นฉ่ำจริงๆเพิ่งเปิดนะเนี่ยไม่อยากลงเลยเย็นมากตัวนี้แอร์แบ็กแล้วนะคะมีแอร์แบ็กเรียบร้อยนะคะตรงคนขับมีแอร์แบ็กแล้วนะคะแอร์แบ็กมี2ลูกนะเนาะคอนโซลคนนั่งซ้ายแล้วก็คนขับด้านขวานะคะมีแอร์แบ็กทั้งคู่แล้วเนาะอันนี้กล้าการันตีนะคะลูกค้าเพราะว่าเรามีทีมงานการซื้อรถนะคะทีมงานในส่วนของการซื้อรถเนี่ยค่อนข้างดูประวัตินะคะโดนจับความเร็วคุณก็เคลียร์ใบสั่งให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะคะลูกค้าก็ยินดีนะคะที่เรารับ turn ให้ราคาสูงด้วยนะมาย้ำกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ NissanNavara NP 300นะคะ ราคา 389,000 บาทถ้าเครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มนะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 ปลายๆเท่านั้นลูกค้าขาสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ